คู่นี้ผมเชื่อว่ายังรบกันอีกหลายยก ถ้ามันจะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายก็คือว่าการรบกันครั้งนี้เนี่ยมันจะ escalate ไปถึง nuclear war พออิสราเอลเริ่มโจมตีอิหร่านวันแรก ทรัมป์ก็ออกมาโพสต์เลย ในตะวันออกกลางเนี่ยทุ่มงบประมาณไปแล้วถึง แปด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ทหารอเมริกันเสียชีวิตไปมากมาย ประชาชนเสียชีวิตไปเป็นเรือนล้าน แล้วผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นการตัดสินใจที่แย่ที่สุด แต่ว่าอาหรับเนี่ยมันแยกเป็นสองค่ายคุณกีตาร์คือค่ายซุนีกับค่ายชีอะห์ทีนี้ซุนีเนี่ยเขามีผู้นำคือซาอุดิอาระเบีย ตอนหลังเนี่ยอเมริกาเนี่ยไป mobilize ซาอุดิอาระเบียได้หนึ่งในเงื่อนไขอันนั้นก็คือว่าอเมริกาเนี่ยจะมา protect ซาอุดิอาระเบียเอาฐานทัพมาตั้ง แต่ซาอุดิอาระเบียต้องยุติความเป็นปฏิปักษ์กับอิสราเอล อิสลามเนี่ยเหลืออีกฝั่งหนึ่งคืออะไรฮะคือนิกายชีอะห์นิกายชีอะห์เนี่ยอิหร่านเป็นหัวเรือใหญ่อเมริกา mobilize ไม่ได้นั่นแหละผมผมกำลังจะพูดว่าความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างอเมริกากับอิหร่านเนี่ยมันยังคงอยู่เขาไม่สามารถ mobilize ฝ่ายชีอะห์ได้เหมือนกับฝั่งซุนีถ้าสมมุติว่าอเมริกาสามารถควบคุมอิหร่านได้เหมือนควบคุมซาอุเนี่ยสงครามครั้งนี้จะไม่เกิดเลย
เรื่องที่ตะวันออกกลางเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกสนใจว่าเหตุการณ์จะถูกยกระดับไปอีกมากน้อยแค่ไหน
อืม
ถึงขั้นจะใช้อาวุธร้ายแรงมาประหัตประหารกันหรือเปล่านะคะวงการพลังงานก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะปิดช่องแคบฮอร์มุสหรือเปล่าราคาน้ำมันจะขึ้นทั่วโลก แล้วก็ท้ายที่สุดนะคะเขาจะหยุดรบหยุดสู้กันหรือเปล่าหรือต้องให้แหลกลานกันไปข้างหนึ่งนะคะมาดูมุมมองของกัปตันนะคะตกลงแล้วเขารบกันครั้งนี้สาเหตุมาจากอะไรคะ
คือ หัวข้อที่ผมอ่านเมื่อกี้ที่พาดบอกว่าสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างอิอิหร่านกับอิสราเอลใช่ไหมครับผมว่ามันยังไม่ถึงสงครามครั้งสุดท้าย คู่นี้ผมเชื่อว่ายังยกรบกันอีกหลายยกถ้ามันจะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายก็คือว่า มัน การรบกันครั้งนี้เนี่ยมันจะ escalate ไปถึง nuclear war อันนั้นนะก็จะจบเหมือนกันแล้วจบทั้งคู่ด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่า อาจจะเกมตรงนี้ไม่น่าจะไปถึงตรงนู้น นะครับเพราะว่า ตัวพี่เลี้ยง ยักษ์ใหญ่ของทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ยังไม่กล้าเปิดหน้าเล่น สังเกตง่ายๆดูที่ทรัมป์ นะครับ ทรัมป์ พออิสราเอลเริ่มโจมตีอิหร่านวันแรกนะฮะทรัมป์ก็ออกมาโพสต์เลย บอกว่า สหรัฐเนี่ย ในตะวันออกกลางเนี่ยทุ่มเงินไปแล้ว ทุ่มงบประมาณไปแล้วถึง แปด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ นะครับ ทหารอเมริกัน เสียชีวิตไปมากมาย ประชาชนเสียชีวิตไปเป็นเรือนล้านนะครับ แล้วผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นเป็นการตัดสินใจที่แย่ที่สุด ถ้าที่ที่สหรัฐเคยมีมานะครับ อันนี้อันนี้ก็แบไต๋อยู่แล้วว่า ต้องการกันตัวเองออกห่าง แต่แน่นอนเขาต้องสนับสนุนอิสราเอลอย่างน้อย ก็เหมือนกับสงครามครั้งที่ผ่านๆมา ไม่ว่าจะเป็นสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งแรกนะฮะสงคราม หก วัน Yom Kippur War อิสราเอลเนี่ยใช้ facility ด้าน กำลังอาวุธก็ตามทางด้านข่าวกรองก็ตามเรดาร์ก็ตามจนถึงสมัยเนี้ยดาวเทียมจากอเมริกาจากอังกฤษจากเนโตพันธมิตรทั้งนั้น แต่ว่า ผมเชื่อว่าทรัมป์รีบออกมาออกตัวอย่างเงี้ย ก็แสดงให้เห็นชัดว่าอเมริกาไม่ต้องการเข้ากระโจนเข้าไปมีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านโดยตรง แต่ว่าทรัมป์ก็ได้แจ้งว่า อิสราเอลได้แจ้งอเมริกาก่อนนะฮะแต่อเมริกาไม่ได้เข้าไปยุ่ง แจ้งก่อนว่าจะโจมตี แน่นอนถ้าบอกว่าอเมริกาไม่รู้เรื่องมันก็เสียฟอร์มถูกไหมฮะก็ก็ต้องบอกว่ารู้เรื่องรู้เรื่องไว้หน่อย แล้วก็เออแต่ว่าไม่ได้เข้าไปยุ่งนะอ่าเป็น decision ของอิสราเอล ในขณะเดียวกันทรัมป์ก็พูดกับอิหร่าน บอกว่าอิหร่านเนี่ยรีบ เข้ามาตกลง nuclear deal นะฮะเรื่องการจำกัดอาวุธนิวเคลียร์ ปิดดีลตรงนี้กับสหรัฐโดยเร็วก่อนที่ไม่มีอะไรจะเหลือนะฮะรีบรีบมาคุย แต่ว่าสังเกตดีๆนะคุณกีตาร์ เขาจะเอ่อประชุมกันเอ่อ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยใช่ไหมฮะเขาจะประชุมกันอิสราเอลโจมตีทำไมชิงโจมตีเตหะรานก่อนหน้า
ค่ะ
เพราะมันแสดงให้เห็นเลยว่าอะไรฮะ แสดงให้เห็นว่าไม่ต้องการให้มีเจรจา ถูกไหมฮะ ถ้าเจรจาได้แล้วอิหร่านกับอเมริกาจับมือกันได้ บอกว่าโอเค เป็นอย่างนี้นะ อิหร่านไม่สร้างนิวเคลียร์ก็ได้ แต่อาจจะต้องมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรืออะไรแล้วสหรัฐจะยกเลิกการคว่ำบาตรอะไรอย่างนี้มันก็ไม่เป็นผลดีก่อต่ออิสราเอล ซึ่ง ต้องการทำลายล้างอิหร่าน ให้ หมดไปจาก โลกนี้นะครับทำไมอิสราเอลต้องการทำลายล้างอิหร่าน ทีนี้ก็จะเข้ามาสู่คำถามที่คุณกีตาร์ถามผมอะนะฮะมันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วมันจะไปจบยังไง ก็ที่มาที่ไปเนี่ยเราต้องต้องเราเราต้องดูก่อนว่า คู่รักคู่แค้นเนี่ยเขาเขา เอ่อเป็นมายังไงอย่างที่เราทราบเนี่ยปาเลสไตน์เนี่ยที่ที่อิสราเอลอยู่ทุกวันเนี่ย เดิมมันก็เป็นชาวปาเลสไตน์ชาวเลบานอนอยู่กันใช่ไหมฮะ แล้วก็ มีความพยายาม อย่างยิ่งที่จะสร้าง บ้านเกิดหรือ homeland ของชาวยิว อิสราเอลก็คืออิสราเอลนั่นเองนะฮะ ในปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม มีการเสนอ เคยมีการเสนอว่าให้ไปตั้งที่เคนยา ซึ่งเป็นอาณานิคมอังกฤษนะครับ ก็มีพื้นที่สักประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ ตาราง ตารางกิโลเมตรอะไรเงี้ย ทีนี้อิสราเอลเนี่ยหรือชาวยิวเนี่ยเขาเขาไม่เห็นด้วยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยบิดาของไซออนิสต์หรือผู้ ตั้งรกรากชาวยิวเนี่ยผู้ผู้รวบรวมชาวยิวมาตั้งรกรากในอิสราเอลเนี่ยชื่อทีโอดอร์เฮอร์เซลนะครับ อันนี้ผมจะเล่าแบบผ่านๆนะไม่ลงรายละเอียดนะ เพราะมันไม่มีเวลา เขาก็ปฏิเสธว่าที่ตรงนี้มันไม่ใช่ดินแดนพันธสัญญา นะฮะดินแดนพันธสัญญามันต้องตรงนี้ แล้วเคนยานะมันเป็นแอฟริกาเขตร้อนนะฮะร้อนชื้นไม่เหมาะกับ คนที่ชาวยิวที่อยู่จากยุโรปไปอยู่อาศัย ตรงในแถบตะวันออกกลางตรงนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับ แล้วมันเป็นดินแดนที่ว่าตามความเชื่อของเขาว่าพระเจ้าเนี่ยมอบให้อิสราเอลด้วย ก็มาตั้งรกรากกันนะครับ ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เนี่ยก็มี Balfour Declaration นะครับของรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษ แล้วมันก็จะไปเกี่ยวพันกับ วินสตันเชอร์ชิลแล้วไปเกี่ยวพันกับพ่อของวินสตันเชอร์ชิลซึ่งเขาลือกันว่าแกมีนิสัยชอบ เอ่อ ยังไงอะ เอ่อชอบแบบเล่นได้เสียอะไรอย่างเงี้ยเออ มีชอบการพนัน แล้วก็มีความสนิทสนมกับนายทุนตระกูลลอธไชลด์มันก็ว่ากันไป อันนั้นอีก แต่ว่าตรงนี้เราก็เราก็จะผ่านไปก่อนนะครับ สุดท้ายแล้วกระบวนการไซออนิซึมเนี่ยมันก็ ประสบความสำเร็จในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เนี่ยก็มีการประกาศตั้งรัฐอิสราเอลได้รับการรับรองจาก ยู เอ็น โดย มติของ ยู เอ็น เนี่ยให้แบ่งสอง สอง state คือยิวเนี่ยได้พื้นที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นชาวปาเลสไตน์ดั้งเดิมนะฮะ อยู่ตรงนั้น แต่ว่า ชาวอาหรับด้วยกันไม่ยอม เขาบอกว่า โอ้โห คุณ อยู่ๆคุณมาจากไหนไม่รู้ คุณคุณมาตั้งถิ่นฐาน แล้วคุณก็ต่อไปคุณก็มาตั้งประเทศ แล้วจะเอาพื้นที่ครึ่งหนึ่งเกินครึ่งด้วยซ้ำใช่ไหมฮะ มาตั้งประเทศอย่างนี้ได้ไง มันก็ถึงเกิดสงครามกันมาตลอดนะฮะ ไม่ตั้งนับตั้งแต่สงครามอาหรับอิสราเอล สงครามหกวันยอมคิปเปอร์ War อะไรเนี่ย ตอนแรกเนี่ย ที่ชาวอาหรับที่รุมกินโต๊ะอิสราเอลเนี่ยก็จะมีอียิปต์สมัยนั้นอียิปต์เป็นหัวเรือใหญ่ถูกไหมอียิปต์จอร์แดน ซีเรีย อิรัก เลบานอนอะไรก็รุมกินโต๊ะอิสราเอล แต่เนื่องจากอิสราเอลเนี่ยก็มี พันธมิตรก็คือยุโรปกับอเมริกาหนุนหลังนะฮะมีข่าวกรองมีอาวุธมีอะไรทุกอย่าง ก็สามารถเอาชนะได้แล้วทุกครั้งที่เอาชนะเนี่ย ก็จะขยายดินแดนเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มมาอีกนะฮะ เดิมเนี่ย two state solution มันเป็น ห้าสิบห้า สี่สิบห้า ตอนนี้มันไม่ใช่ละ คุณกีตาร์ลองไปดูแผนที่อิสราเอลตั้งแต่ตอนตั้งประเทศนะฮะ สี่สิบเจ็ด เนี่ย แล้วก็มาดู ห้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด เห็นว่ามันจะขยายออกมาทุกปี ทุกปี ทุกปี แล้วในอนาคตเนี่ยเขาจะ มีแผนว่าจะขยายไปถึง Greater Israel นะฮะ กินดินแดนซีเรียบางส่วน แล้วก็ดินแดนจอร์แดน ดินแดนอะไรทั้งเหนือทั้งใต้ขยายออกมาอีกนะครับ อันเนี้ย ทีนี้พออาหรับไม่ยอม อาหรับไม่ยอมเนี่ย มันก็จะเป็น ยิวฝั่งหนึ่งมีอเมริกายุโรปหนุนหลัง อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็คืออาหรับ นะครับ แต่ว่าอาหรับเนี่ยมันแยกเป็นสองค่ายคุณกีตาร์ คือค่ายซุนีกับค่ายชีอะห์ ถ้าเทียบกับคริสต์เนี่ยมันก็เหมือนอะไรฮะ เหมือนโปรเตสแตนต์กับโรมันคาทอลิกคล้ายๆกันต่างฝ่ายต่างไม่ขึ้นหรอกกัน แล้วก็ไม่ถูกกันด้วยนะฮะ ทีนี้ซุนีเนี่ย เขามีผู้นำคือซาอุดิอาระเบีย นะครับ ตอนหลังเนี่ยอเมริกาเนี่ย ไป mobilize ซาอุดิอาระเบียได้ ตอนแรกซาอุดิอาระเบียก็ร่วมกับเขาเหมือนกัน สนับสนุน ประเทศอาหรับให้ให้สู้กับอิสราเอล เพราะซาอุดิอาระเบียก็กลัวภัยคุกคามจากอิสราเอลตอนนั้น แต่พอตอนหลังเนี่ยอเมริกาเนี่ย มันก็เรื่อง petrodollar ไปดีลกับ ซาอุดิอาระเบีย ก็ บอกว่าหนึ่งในเงื่อนไข อันนั้นก็คือว่าอเมริกาเนี่ยจะมา protect ซาอุดิอาระเบียเอาฐานทัพมาตั้ง แต่ซาอุดิอาระเบียต้องยุติความเป็นปฏิปักษ์กับอิสราเอล ไม่ถึงกับต้องจูบปากกันรักใคร่กัน แต่ว่าคุณห้ามเป็นปฏิปักษ์กับอิสราเอล เป็นพันธมิตรกันนะฮะ จะไปรักกันออกนอกหน้ามันก็ไม่ถูกอาหรับกับยิวถูกไหม แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณคุณก็ ให้จับมือกันไว้ อย่าไป ถึงถึงไม่ชอบกันแต่อย่าเป็นปฏิปักษ์นะครับโดยสหรัฐอเมริการรับประกันความปลอดภัยของซาอุดีอาระเบียนะฮะโดยการเอาฐานทัพไปตั้งในซาอุดีอาระเบียเลย ถ้าอิสราเอลมาถล่มซาอุดีอาระเบียมันก็ต้องเจอกับฐานทัพสหรัฐถูกไหมมันก็กลายเป็นว่าอิสราเอลประกาศสงครามกับอเมริกาซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ซาอุดีก็วางใจ มันก็เลย เอ่อ แนวร่วมของอาหรับเนี่ยมันก็เลยแตกเพราะฝั่งเอ่อ ซุนนีเนี่ยโดยซาอุดีอาระเบียเนี่ยแล้วก็ประเทศที่ เอ่อที่ซาอุดีอาระเบียเป็นพี่ใหญ่และประเทศที่อยู่ในเครือเนี่ยเขาก็ ไม่ต่อต้านยิวละอ่า อาจจะต่อต้านนิดนิดหน่อยหน่อยแถลงการประณามพอเป็นพิธีแต่ว่าไม่ได้ต่อต้านอะไรจริงจังก็เหลือ อิสลามเนี่ยเหลืออีกฝั่งหนึ่งคืออะไรฮะคือนิกายชีอะห์ นิกายชีอะห์เนี่ยอิหร่าน เป็นหัวเรือใหญ่ นะครับ อิหร่านเป็นหัวเรือใหญ่ อิหร่านเนี่ยอเมริกา mobilize ไม่ได้สมัยจิมมี่คาร์เตอร์เห็นไหมฮะ อายาตุลเลาะห์คอเมนีนะฮะขับไล่พระเจ้าซาฮาปาเลวีซึ่งเป็น พวกของอเมริกันเนี่ยเอาบริษัทน้ำมันอิหร่านยกให้อเมริกาหมดเนี่ยขับไล่ออกนอกประเทศ แล้วก็จับ คนในสถานทูตสหรัฐเนี่ยเป็นตัวประกัน นะครับ จับเป็นตัวประกันตั้งนานเนี่ยจนกระทั่ง วันที่จิมมี่คาร์เตอร์ พ้นตำแหน่งประธานาธิบดีเรแกนเข้ารับตำแหน่งเนี่ยถึงปล่อยมันก็เลยกลายเป็นเครดิตเรแกนนั่นแหละผมผมกำลังจะพูดว่าความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างอเมริกากับ อิหร่านเนี่ยมันยังคงอยู่เขาไม่สามารถ mobilize เอ่อ ฝ่ายชีอะห์ได้เหมือนกับฝั่งซุนนีของซาอุดิอาระเบียถูกไหมฮะ ถ้าสมมุติว่าอเมริกาสามารถควบคุมอิหร่านได้เหมือนควบคุมซาอุเนี่ยสงครามครั้งนี้จะไม่เกิดเลย